บรรยากาศวันนี้ ลากสายเคเบิลนะครับ นะครับ เพื่อจะตรึงสะพานนะครับ ลากแล้วก็ตัด มาร์คให้ได้หน่อย มาร์คให้นะ มาร์คให้นะ
เอาอีกวะเนี่ย
เดี๋ยว
ตกใจ
เดี๋ยวตาเขา
ก็อยู่มันใส่วิกอาบ มันใส่วิกอาบนี่สิได้ ว้าย ผู้สาวมาทางไหนสวยแล้ว
วันนี้ทำงานนะครับ ลากเคเบิลนะครับ ตัดสายนะครับ
ให้มันดึงขึ้น
เดี๋ยว เดี๋ยว ตาเขามาข้างบนก่อน
สัญญาณเขาทางพุ่น
บรรยากาศวันนี้หมอกหนามากครับ อากาศจะร้อนนะครับ ที่เกาหลีใต้วันนี้ ก่อสร้างทำสะพานนะครับ นี่
หางตรงๆ เด้ นี่วัดมาร์กกิ้งที่บัดนี้
บรรยากาศการทำงานครับ นี่แหละครับ ผู้ใดว่างานหนักหรืองานเบาเนาะ มีทั้งเบาทั้งหนักแหละครับ การทำงาน สู้ๆ หน่อย โอ้ ทีมงานคุณภาพ โอ้โห เนี่ยครับ ดึงเคเบิลครับวันนี้ครับ ยาว นู่น โอ้ มาร์กกิ้งให้นะ
ส่งให้นำไปเด้อหมดแรง
เย้ <laughs> สำบายบ่เฮ็ดงานเกาหลีอะ
สบายครับ สบาย
เอ้ย
ชิล
เออย่างไปย่างมา
เออ เดือนละล้าน เดือนละแสนครับ แสนบาทไทยครับ
ว้าว
สบาย ทำทุกวันครับ ไม่หยุดครับ
เออ นี่แหละครับ มีหนักมีเบาครับ งานเกาหลีใต้เนาะ
เดือนละแสนครับ ทำทุกวันครับ
ครับ
สู้ครับ
ลางมื้อก็ช่างเหล็กช่างไม้หยังแล้วกันไป เฮ็ดกันไปนะครับ